สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ Mae Sri Rita นะคะ วันนี้ Mae Sri Rita มาทำอะไรอีกแล้วคะ วันนี้ Mae Sri Rita มาทานข้าวนะคะ วันนี้มาทานข้าวร้านพี่สาวนะคะ ร้าน Bluesake นะคะ ก่อนไปทำงานคุณผู้ชมคะ วันนี้นะคะไม่ธรรมดานะคะ ก่อนทานข้าว Mae Sri Rita นะคะ เพื่อความวันนี้แบบว่าแดดแบบว่าแดดจ้ามากเลยแดดจ้ามาดู เห็นไหมคะช่วงนี้ Mae Sri Rita หน้าตาสวยใสกระจ่างใสนะคะ นอกจากทั้งทาแล้วนะคะ ทั้งทาทั้งนวดนะคะ ทั้งนวดทั้งทานะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์ กลิ่นนะคุณผู้ชมคะกลิ่นนะคะ สวยใสกระจ่างมากจริงๆนะคุณผู้ชมคะแล้วแค่นั้นไม่พอนะทั้งนวดทั้งกินนะคะ วันนี้นะคะก็ก่อนรับประทานอาหารนะคะ Mae Sri Rita ก็จะมา จะพกติดตัวมาตลอดนะคะคอลลาเจนค่ะคอลลาเจนนะคะคอลลาเจนนี่นะคะก็ มารับประทานนะคะ ช่วงนี้ ให้ดูร้านนิดนึงนะคะช่วงนี้ใกล้วันวาเลนไทน์นะคะร้านก็แบบว่าน่ารักมากเลยคุณผู้ชมนี่นะคะ เห็นไหมคะ ร้านนะคะจัดได้กุ๊กกี่กุ๊กกี่กุ๊กกี่มากเลยนะคะน่ารักมากเลยนะคะ ต้อนรับวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนะคุณผู้ชมคะคนที่ไม่มีคู่ก็ไม่เป็นไรนะคะ มาได้นะคะ เรารักตัวเองค่ะ เรารักตัวเองนะคะและ in love ตัวเองได้นะคุณผู้ชมนะคะเหมือน Mae Sri Rita นะคะ แล้วก็ in love ตัวเองนะคะ ดูแลสุขภาพดูใบหน้านะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ก็มารับประทานอาหารนะคะก่อนไปทำงานนะคุณผู้ชมคะก็มาเริ่มต้นความสดใสนะคะด้วยคอลลาเจนนะคะผู้ชมคะสนใจนะกดลิงก์ข้างบนได้เลยนะคะผู้ชมคะ คลิกเลยนะคะ ก็มาเติมคอลลาเจนนิดนึงนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะผู้ชมคะเอาแบ่งรับประทานได้ Mae Sri Rita ชอบแบบเป็นผงนะผู้ชมคะ มาแบบเป็นผงนะคะ เพราะว่า ไม่ชอบดื่มทีเดียวหมดนะคะผู้ชมคะแล้วก็คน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 ใส่คอลลาเจนลงไปนะคะตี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 ไปสักพักนึงผู้ชมค่ะ หรือไม่เราก็ผสมใส่ในน้ำดื่มนี้ได้นะคะแล้วก็แบบว่าจิบคอลลาเจนไปทั้งวันนะคะผู้ชมคะ วันนี้นะคะดื่มนิดนึงนะคะ ดื่มรู้สึกว่าสวยขึ้นมาทันทีเลยนะผู้ชมคะ วันนี้นะคะ เป็นมื้อกลางวันพิเศษนิดนึงนะคะ วันนี้ขอทานแบบว่าของทอดนิดนึงนะคะผู้ชมค่ะ วันนี้แน่นอนที่สุดออเดิร์ฟที่แบบว่าของโปรด Mae Sri Rita เลยก็คือแครบรังกูนนะคะแครบรังกูนที่นี่อร่อยมากอร่อยมากๆนะคะ วันนี้ก็มาทานกลางวันนะคะกลางวันแล้วก็จะมีซุปโรให้วันนี้ขอเป็น spring roll นะคะ spring roll ที่นี่อร่อยค่ะ น้ำจิ้มเขาก็เลิศมากเลยนะคะ อันนี้แค่เป็น appetizer นะคุณผู้ชม อือหือ อือหือฟังเสียงแล้วกรอบกรอบ อือหือ กรอบและอร่อยมากนะคะ น้ำจิ้มอร่อยเลิศค่ะคุณผู้ชมค่ะ อือหือ ที่สำคัญก็คือ นี่ค่ะ ของโปรด Mae Sri Rita เลยนะคะ crab rangoon ค่ะ คนชอบทาน crab rangoon มาก นี่นะคะ ก็จะมีน้ำจิ้ม crab rangoon แล้วก็น้ำจิ้ม honey mustard นะคะ honey mustard นะคะผู้ชมคะ crab rangoon นะคะ อร่อยที่สุดค่ะ เนี่ยนะคะ crab rangoon อร่อยมากนะคะ จิ้มกับ honey mustard นะคะผู้ชมคะ สุดยอดค่ะ ตอนนี้นะคะ มาดูว่า Mae Sri Rita สั่งอะไรอีกคุณผู้ชมคะ appetizer ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะผู้ชมคะเมื่อกลางวันค่ะ เมื่อกลางวันเขาทำเมื่อกลางวันจัดเลยค่ะจัดหนักค่ะ ทานมื้อเดียวนะคะมื้อเดียวจัดหนักนะคะ ดื่มน้ำผสมคอลลาเจนนิดนึงนะคะความงาม อร่อยเลิศค่ะอร่อยเลิศ สุดยอดค่ะ อร่อยมาก โอ้โห มาแล้วค่ะ มาแล้วนะคะ ซูชิ ซูชิโปรด Mae Sri Rita ชอบทานมากที่สุดนะคะที่นี่นะคะ นี่ค่ะ buck roll นะคะผู้ชมค่ะ buck roll สวยมากเลย Mae Sri Rita ชอบมากเลยค่ะ buck roll ที่นี่นะคะ เห็นไหมคะ มีฮาลาเปโน่ด้วยนะคะ เป็น fresh แบบเป็น roll ที่แบบว่าแม่ศรีชอบมากเลยนะคะผู้ชมคะ ท่านผู้ชมค่ะนอกจาก buck roll แล้วนะคะ วันนี้ Mae Sri Rita บอกว่า มากินหรือมาแดกไม่รู้เอานะโอเคไปดูนะคะนอกจาก buck roll เมื่อสักครู่นะคะ มาอีกแล้วค่ะ ของโปรดมากเลยผู้ชมแต่ไม่ได้ ข้าวมันไก่Hainanค่ะผู้ชมค่ะข้าวมันไก่Hainanนะคะสุดยอดผู้ชมค่ะแล้วก็มีมากับน้ำจิ้มนะคะไม่ใช่แค่นั้นนะคะมาพร้อมกับซุปด้วยคุณผู้ชม นี่ค่ะ แล้วผู้ชมคะ buck roll มาแล้วเดี๋ยวขอเบรกตรงนี้นิดนึงนะคะมาทานซูชิก่อนค่ะผู้ชมคะ ขอเบรกตรงนี้ก่อนนะคะมาทานซูชิก่อน สุดยอดสุดยอดมากเลยซูชิสุดยอดมากเลยนะคุณผู้ชมคะ ซูชิที่นี่นะคะบอกเลยว่าเลิศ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 ที่สุดเลิศที่สุดนะคุณผู้ชม มาทาน buck roll คุณผู้ชม buck roll เดี๋ยวต่อข้าวมันไก่Hainanนะคุณผู้ชมคะ นี่นะคะคุณผู้ชม มีความสุขมากเลย ความสุขของสีคือการสุขความได้การได้ทานนะคุณผู้ชมคะ สุดยอดมาก เริ่มจากอันนี้ก่อนนะคุณผู้ชมคะนี่นะคะ บัคโรนะคุณผู้ชมคะ อร่อย นุ่ม ข้าวซูชิอร่อยมาก อร่อย อร่อยสุดๆค่ะผู้ชมคะ สุดยอดมากเลยค่ะผู้ชมคะเห็นไหมคะ มาแหมอยากส่งให้ทานบ้างจังเลยนะคะ อื้อหือ สุดยอด หมดแล้วค่ะ ต่อไป มาแล้วค่ะ Hainan นะคะ Hainan นะคะ ยอดมากับน้ำซุปนะผู้ชม สุดยอดมากสุดยอดมาก ครับดังปูยังมีอยู่ข้างๆค่ะ บอกนะคะว่า ไก่ที่นี่กรอบ อร่อย น้ำจิ้มข้าวมันไก่ ข้าว Hainan สุดยอดมาก โอ้โห คุณผู้ชมบอกเลยนะคะมาให้ร้านเสือเกนะคะ มันมีทั้งซูชิมันมีทั้ง Hainan มีทั้งอาหารไทยอาหารมาเลเซียสิงคโปร์นะคะ มานะคะสุดยอดมากนะคะ อร่อยมาก เลิศ ซูชิ the best เลยค่ะผู้ชม อาหารไทยก็อร่อยคุณผู้ชมคะ